ครับสวัสดีครับ ฉันแค่รีวิวแบบตรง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  วันนี้ คลิปนี้จะเป็นคลิปรีวิวนะครับ อินเวอร์เตอร์ นะสำหรับ type แบตเตอรี่ของ OSUKA นะครับ ที่ Input 18 ถึง 20 โวลต์นะ ตัวนี้นะครับจะเป็นแบตเตอรี่ ของ OSUKA นะขนาด 2 แอมป์ hour นะครับแล้วก็ตัวช็อคเก็ตนะครับก็จะเป็น สล็อตของตัว OSUKA นะเป็นสว่านไร้สายนะยี่ห้อ OSUKA กำลังฮิตเลยนะครับ ตัว body ของตัว อินเวอร์เตอร์ตัวนี้ก็จะประมาณนี้นะฮะจะใช้แค่สล็อตได้ของมันแค่ รุ่นเดียวนะก็คือเป็นของแบรนด์ OSUKA เท่านั้นนะครับ ซึ่งแบตเตอรี่นะครับจะมีขนาดหลายความจุนะแต่ว่าต้องเป็นรุ่น 20 โวลต์นะครับตัวนี้ นะ 20 โวลต์ก็จะเป็น type ของมันเองนะครับจะมีอีกหลายยี่ห้อเลยที่มีอยู่ตอนนี้นะครับอันนี้จะเป็นแบตเตอรี่นะครับเป็นแบตเทียบนะยี่ห้อพินเซนนะครับพินเซน ความจุ 68,000 มิลลิแอมป์อนะเป็นแบตเตอรี่เทียบนะครับไม่ใช่แบตเตอรี่แท้นะเป็นเหมือนแบตเตอรี่เสริมนะครับ ราคาก็ประมาณ สูงกว่าครึ่งหนึ่งนะแล้วก็ความจุมันก็เหมือนกับว่านับจำนวนของก้อนแบตนะครับที่อยู่ข้างในนะครับ15 ก้อนนะก็ใช้แท่นชาร์จเดียวกันกับตัว OSUKA นะครับ ตัวอินเวอร์เตอร์นะครับตัวนี้เดี๋ยววิธีการใช้งานก็สอดเข้าไปนะแบบนี้นะครับแล้วก็ข้างบนจะมีสวิตช์นะครับเปิดปิดจะเริ่มทำงานที่ 18 โวลต์นะครับซึ่งตอนนี้แบตเตอรี่ผมใกล้หมดแล้วแต่ว่าก็ยังทำงานที่ 18 โวลต์นะครับ แบตเตอรี่ตอนนี้ผมชาร์จ ไว้เต็มแล้วนะแต่ว่ามันทำงานที่ 18 โวลต์นะครับมันไม่ขึ้นไม่ถึง 20 โวลต์นะ ตัวแบตเทียบนะครับส่วนตัวนี้ก็ อันนี้ผมชาร์จจนเต็มแล้วนะครับ เดี๋ยวจะมาลอง test นะครับกับตัวโปรเจคเตอร์นะ HY 220นะครับตัวนี้ ที่กินไฟประมาณ 50 วัตต์นะครับถึง 70 วัตต์นะครับ ก็ตั้งแต่ 18 โวลต์ขึ้นไปก็ทำงานได้นะครับ จนถึง 20 โวลต์นะ ที่ Input แบตเตอรี่นะครับกระแส โวลต์ที่เหลือนะมันจะโชว์เป็น LED นะครับตามนี้นะ ก็ลองเสียบแล้วก็ทดลองใช้นะครับ ก็สามารถฉายโปรเจคเตอร์ได้นะ แค่ชั่วคราวนะ ใช้ได้ไม่นานนะครับ ตอนนี้ก็ ลองเอาแบต นะครับ ตัวของตัว OSUKA นะครับที่เป็นแบตแท้นะครับที่ติดมากับตัวสว่านไร้สายนะครับก็ตอนนี้เสียบมาจะโชว์ขึ้นที่ 18.9 โวลต์นะ 18.9 โวลต์ กระแส จะหยุดการทำงานนะครับตัวอินเวอร์เตอร์นะที่ 17 โวลต์นะครับ 17.5 โวลต์ก็หยุดการทำงานแล้วนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะลองเปิดไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะไปสรุปให้ดูแล้วกันนะว่าตอนท้ายๆเนี่ย มันใช้งานได้ยาวนานประมาณไหนนะอันนี้ผมลอง ใช้ดูนะครับ ก้อนใหญ่แบตหมดไปแล้วนะ ผมใช้ได้ประมาณครึ่งชั่วโมงกว่าๆนะครับ ตอนนี้ก็เลยต้องมาลองก้อนเล็กนะ ก็เดี๋ยวจะสรุปให้ฟังแล้วกันว่าก้อนเล็กใช้ได้กี่ นาทีนะครับ ซึ่งผมเห็น ในแอป TT นะ สีดำ ก็รีวิวซะดีๆเลยนะ ว่าตัวอินเวอร์เตอร์ตัวนี้มีประโยชน์มากนะครับ เอาไปใช้งานได้หลากหลายนะ ทั้งพัดลมเสียบโปรเจคเตอร์ใช้เอาไว้ดูนะครับ แต่ว่าการใช้งานจริงๆเนี่ย เอาไปใช้ระยะยาวเนี่ย ผมว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างน่าเสียดายกว่านะ น่าเสียดายมาก เพราะว่า มันเหมือนกับเป็นแค่อินเวอร์เตอร์สำหรับการใช้งานฉุกเฉินเท่านั้นนะไม่ได้เหมาะกับการใช้งานที่ยาวนานนะครับ ก็คืออย่างเช่นถ้าเราเอาไปใช้กับพวกหัวแรงนะครับ หัวแรงเชื่อมปัดกีนะ ในงานพื้นที่ที่ไม่มีสายไฟนะครับ ก็สามารถใช้งานได้นะครับ แต่ว่าใช้ได้ไม่ยาวนานนะ ก็คือตัวก้อนใหญ่ ตัว 68,000 มิลลิแอมป์อเนี่ย มันจะใช้ได้เพียง 30 นาที หน่อยๆนะครับ สำหรับ การเสียบนะครับที่ 70 วัตต์นะ ผมต่อกับโปรเจคเตอร์ 70 วัตต์เนี่ย มันจะฉายได้แค่ 30 นาทีกว่าๆเท่านั้นนะครับ ส่วน ถ้าเป็นก้อนเล็กนะ ก็จะใช้ได้แค่ประมาณ 15 นาทีเท่านั้นนะครับ อันนี้คือมันหยุดไปแล้วนะครับ เมื่อแบตเตอรี่ลงมาถึง 17.5 โวลต์เนี่ย มันก็จะหยุดไปนะ ประมาณนี้ก็ใช้ได้แค่ประมาณ ถ้าเป็นก้อนใหญ่ก็ได้ประมาณ 30 นาทีนะครับ 30 นาทีกว่าๆนะ แต่ว่าถ้าเป็นก้อนเล็กเนี่ยก็จะแค่ 15 นาทีกว่าๆเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งเอาไปใช้งานเนี่ยก็เหมือนกับใช้งานได้แค่ฉุกเฉินนะ ไม่สามารถใช้งานได้ยาวนานนะครับ เอาไปตั้งแคมป์นะครับไม่ได้นะ สำหรับใครที่คิดว่าจะคาดหวังนะว่าจะเอาไปตั้งแคมป์นะครับ ก็ การใช้งานเบื้องต้นนะข้างบนก็จะมี fast charge นะครับ แล้วก็จะเริ่มทำงานที่ 18 โวลต์นะ ถ้าตกมาที่ 17.5 โวลต์ก็จะทำงานไม่ได้นะครับ ตัวรู AC นะ ก็จะมี AC ข้างบนแล้วก็ AC ข้างล่างนะครับ ก็จ่ายเท่ากันนะ 220 โวลต์เท่ากันนะครับ เสียบพวกพัดลมที่เป็นพัดลมพวก 12 นิ้วอันเล็กๆอะฮะได้ แต่ว่าจะเป็นพวกใหญ่ๆไม่ได้นะครับ ตัว USB นะครับเป็นชาร์จแบบ USB แบบ ชาร์จ fast charge ได้ด้วยนะครับ ตัวสีส้มนะครับ แล้วก็ตัวธรรมดาก็จะเป็นตัวสี ขาวๆ แล้วก็ฟ้าสีน้ำเงินนะครับ ก็เล็กๆเนี่ยก็อย่างที่บอกนะฮะว่าจะได้แค่ประมาณ 15 นาทีกว่าๆเท่านั้นนะ ถ้าใช้ที่ประมาณที่ 70 วัตต์ถึง 90 วัตต์นะครับ แล้วก็อย่างที่บอกเห็นโฆษณาเยอะเลยในแอป TT นะ ซึ่ง ไม่เห็นรีวิวจริงๆจังๆนะครับสักที่เลยนะผมก็เลยลองสั่งมารีวิวดูนะครับกับแบตเตอรี่ก้อนเล็กและก้อนใหญ่นะผลปรากฏว่า น่าเสียดายนะครับเป็นอะไรที่น่าเสียดายมากนะครับ มันใช้งานได้ไม่ยาวนานนะมันใช้งานได้แค่ชั่วคราวเท่านั้นเองนะครับ กับแบตเตอรี่นะครับ 68,000 มิลลิแอมป์นะครับแล้วก็ตัวอินเวอร์เตอร์ตัวนี้มันจะมีทำอยู่ทั้งหมดหลายยี่ห้อนะ มีทั้งหมดหลายยี่ห้อนะครับแล้วก็หลาย แบต type นะก็เวลาเลือกซื้อและเลือกใช้เนี่ยเราต้องเลือกให้ถูกนะครับเลือกให้ถูกตัวแบตเตอรี่นะครับถามร้านก่อนนะไม่งั้นเราซื้อมาผิดนะครับจะใช้งานร่วมกันไม่ได้นะครับอย่างเช่นมีของพวกยี่ห้อโบ๊ทนะ ยี่ห้อ อะไรนะครับเยอะแยะมากเลยนะครับมากิต้าก็เป็นอีกอันหนึ่งนะครับ มีมิลเลียนมีดีวอลมีอะไรเพียบเลยนะมีหลายยี่ห้อเลยนะ ประมาณนี้ มีเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ